สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official นะคะ ไปเราจะผสมเกสรตัวเมียตัวผู้กับตัวเมียเข้าด้วยกันนะคะ อันนี้จันนี้ก็จะเป็นของเกสรตัวเมียค่ะ ของอินทผลัมบาฮีสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ เขาแตกเมื่อเช้านี้ แม่ใหญ่ใหม่มาเห็นตอนสายแล้วตอน3 โมงแล้วก็เลย ปกติเขาจะผสมกันเช้าๆเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ใหญ่ใหม่ก็จะต้องทำการผสมนะคะ หลังจากที่เราเตรียมพวกตัดพวกหนามทั้งหลายเนี่ยออกนะคะ เราก็จะผสมเกสรโดยเราจะผสมมัน เราจะตัดตัวข้างบนให้มันเสมอกันค่ะทุกคน ตัดข้างบนเนี่ยค่ะ ให้มันเสมอเสมอกัน พอเสมอกันเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะดูไส้ในตัดแกนกลางออกค่ะ อันนี้เราต้องเอาออก แกนกลางข้างในค่ะ ต้องตัดออก แกนกลางอยู่ตรงไหนเอ่ย อันไหนเป็นแกนกลางเป็นนี้ มองไม่เห็น นี่ค่ะสองเส้นนี้ เขาเป็นแกนกลาง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บได้ไหม นี่เรียบร้อยออกแล้ว ไส้ในสองอันนะคะ เขาจะได้ไม่ติดกันนะคะ ต่อไปเราก็เอาถุงกระดาษนะคะ มาครอบเพื่อที่จะทำการผสมค่ะ อุปกรณ์ก็มีแค่เกสรตัวผู้ค่ะ ซึ่งเราผสมเราเขย่าออกมาจากจั่นแล้วนะคะ อันนี้เป็นเกสรตัวผู้ 100% เลยนะคะ ไม่ได้ผสมแป้งมันก้ำนะคะ เราเก็บปีนี้นะคะ แล้วก็แปรงค่ะ จุ่มแล้วก็ก่อนอื่นเราจะต้องไปครอบก่อน เอากระดาษไปทำเป็นกรวยก่อนค่ะ เพื่อไม่ให้เขาฟุ้งกระจายค่ะ นี่ค่ะใช้กระดาษทำกรวยก่อน เวลาเราเขย่าผสมเขาจะได้ไม่ฟุ้งออกข้างนอกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็เอาทำเป็นกรวยไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเกสรเข้าไปผสมค่ะ นี่ค่ะ เกสรตัวผู้ แหวกตรงกลางค่ะ แหวกตรงกลาง แล้วก็เอาเข้าไปข้างใน เดี๋ยวจะได้เห็นชัดๆ นะคะ เยอะเลยนะคะ เพียบ นี่ค่ะ นี่เข้าได้ทั่วๆ โอเค เอาอีก ไม่หนำใจ เอาอีก นี่ค่ะ เรียบร้อย จนมั่นใจว่ามันทั่วๆ นะคะ เดี๋ยวเราจะห่อไว้ก่อน เพราะเกสรสำคัญมาก หกมาแล้วยุ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนค่ะ ก็ใช้หนามนี่แหละค่ะ ใช้หนามกลัดไว้ อยู่ได้ไหม ที่ตำคม คนคือคมแท้นะคะ นี่ค่ะ เอากาดปิดไว้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้เรามาดู ตบ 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 ให้มันฟุ้งอยู่ข้างในค่ะ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเอา เก็บเกสร เก็บเกสรตัวผู้ก่อนค่ะจำเป็นและสำคัญมาก ข่าวเลยค่ะ เก็บไว้แล้วนะคะ เราก็จะเอา ป้ายนะคะ ปี้น้อยไปมัดตรงจันมันไว้ค่ะ เราจะได้รู้ นะคะ แล้วก็มัดไว้ตรง นี้ เป็นป้ายเตือนความจำเราจะได้รู้ว่าเรา ผสมวันไหนทำอะไรวันไหนนะคะ เราจะต้อง นี่ค่ะผสมวันที่22มีนานะคะ6พฤษภาเราก็แต่งช่อนะคะ เด็ดเพราะมันจะเยอะมาก นะคะมันจะ ทุกลูกอ่ะมันจะ เต็มเกินไปแล้วลูกเขาจะไม่โตถ้าเอาเก็บไว้ทั้งหมดเราต้องเด็ดทิ้งนะคะ แล้วก็ ช่วงเด็ดทิ้งนี่เสียดายมากนะคะ วันที่19ก็จะเก็บ19สิงหา68ก็จะเก็บผลผลิตนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ แม่ใหญ่ใหม่ก็ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าโชคดีมีความสุขค่ะ จากผู้หญิงทำสวนหลังเกษียณค่ะความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะสุขภาพแข็งแรงเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ